วันนี้ไม่ได้จะมาบังคับแม่ไปไหนทั้งสิ้นนะ
ค่ะ
เอาแค่ความคิดถึงมาฝากแค่นั้นเองเอาลูกสาวมาหาแค่นั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะวันนี้ไม่มีอะไรน่ากังวลเกิดขึ้นนะครับ
แล้วพ่อเขายอมให้เอามาเหรอ
ยอมคือเขา ก็ต้องยอมแหละเพราะว่าตอนนี้ลูกสาวโตแล้ว ลูกสาวเป็นแม่คนแล้ว
เห็นห่วงนักห่วงหนา ห่วงอย่างกับ จงอางหวงไข่
อื้อฮือ
ไม่เป็นไรณวันนี้ณวันนี้ตัดเขาออกไปอย่างที่หนูบอกอะไรที่มันผ่านไปแล้วปล่อยมันผ่านไปนะวันเนี้ย คุณเต้ยรายการเนี่ยเขาพาลูกสาวเรามาหานะเป็นไงลูกสาวเราคิดถึงเราเขารอมาหาเรานะดีใจไหม
ดีใจ
เออแต่อย่างอื่นอย่างที่บอกไม่ต้องกลัวทางนี้เขาพาความรักมาให้ส่วนทางสถานก็จะปกป้องเราเหมือนเดิมคุ้มครองเราเหมือนเดิม
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวอะไรนะไม่มีใครทำอะไรบุญรอดได้
อืม
มีแต่ความรักที่เอามาให้
ค่ะ
เออไม่ต้อง
เข้าใจค่ะ
เออ
โอเคโอเค อุ่นใจนะ
ค่ะ
ทุกวินาทีทุกวินาทีจะมีพี่ๆอยู่ข้างๆเสมอนะ
ค่ะ
เนาะโอเคกังวลอะไรอีกไหม
ไม่กังวล
ไม่กังวลแล้วนะโอเค
อยู่ด้วยข้างๆ